สวัสดีค่ะ เจ้าหน้าที่จะทำการบอกวิธีปักหมุดของสถานประกอบการในระบบ Thai Stop COVID นะคะ ตรงช่องค้นหาสถานที่บางท่านอาจจะค้นหาชื่อโรงเรียนหรือชื่อสถานประกอบการไม่เจอค่ะ ดังนั้นให้ทำการกดค้นหาโดยใช้ตำบล อำเภอ และจังหวัดนะคะ อย่างเช่น ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมืองระนองค่ะ ให้กดค้นหาด้านล่างได้เลย ภาพด้านซ้ายจะเป็นพื้นที่ของตำบลเขานิเวศค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดพื้นที่ว่าง จะมีหมุดสีชมพูขึ้นมาค่ะ ให้เราย้ายหมุดสีชมพูไปยังสถานที่ใกล้เคียงสถานประกอบการค่ะ แล้วทำการกดบันทึกได้เลยค่ะ ระบบจะขึ้นให้ทำประเมินได้ทันทีเลย เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ